ไถนาให้แม่ใช้หนี้ให้พ่อเก็บเงินไว้เนาะ ตั้งตัวให้ได้
หาไว้ล่างก่อน ไป ดูแลน้องด้วย ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว ไปกล้าดูแลด้วย ข้าว คุณพาน้องๆไปรอที่รถเลยไป
แต่ว่า
เชื่อฟังบุญทิ้งนะข้าว
พ่อแต่ข้าวเป็นห่วงบุญทิ้งอะ
ไปเถอะข้าว
เดี๋ยวพ่อจะอยู่กับบุญทิ้งเองไปเร็ว
ไปก่อนพี่
ไป
ไอ้กล้าดูแลด้วยนะ คุณศักดา
ไอ้หิรัญ หนีกับบุญทิ้งไป
ไม่เป็นไรครับลุงผู้ใหญ่ ผมจะไม่หนีอีกแล้วครับ
บุญทิ้ง
ผมฝากลุงผู้ใหญ่พาทุกคนกลับบ้านด้วยนะครับ
งั้นบุญทิ้งต้องรับปากกับลุงนะว่าจะไม่ทิ้งพวกเราอ่ะต้องกลับไปหาพวกเราที่บ้านทุ่งทอง
ผมสัญญาครับ ลุงผู้ใหญ่รีบไปเถอะ
ระวังตัวนะ
คุณศักดาครับ
เอาตัวมันไป
บ้าเอ้ย เป็นบ้าอะไรวะ วงเราไปโชว์ที่ไหนทำไมต้องมีแต่เรื่องทำไมต้องมีแต่ยิงกันด้วยวะ
นั่นสิมีใครเป็นอะไรเปล่าวะ
หัวหน้าไปไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นเลย
พ่อ
เฮ้ย ไปกลับบ้านกันเถอะ
พ่อแล้วนายบุญทิ้งล่ะพ่อ
นั่นสิแล้วบุญทิ้งกับนางรุ่นภาล่ะ
เอานะข้าบอกให้กลับก็กลับเถอะนะ
แต่ว่า
กลับบ้าน ไป
เกิดอะไรขึ้นอะ
มานี่ มาเร็ว
เฮ้ยคุณ นี่ทำอะไรไป
เอาขึ้นรถไป ไป
ฉันจะแจ้งตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยจัดการมัน เร็วเอาขึ้นรถไปด้วย ไป เร็วดิ ไป ไป ไปไป ไป
คราวที่แล้วกูฝังมึงทั้งเป็น มึงยังหนีรอดไปได้แต่คราวนี้กูจะเผามึงดูซิว่ามึงจะหนีรอดไปได้อีกไหม
ผมขอร้องคุณศักดาอย่าเลยนะครับ อย่าทำผมเลยนะครับคุณศักดาผมขอร้องผมขอร้องไปอย่าทำผมเลยนะครับคุณศักดาผมขอร้องผมขอร้องไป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  ไปเลย ไป ไปเลย ไป ไป
อย่ามาจับฉัน นี่คุณฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยอะคุณจับฉันมาทำไมปล่อยฉันไปเถอะฉันไม่รู้
หุบปากนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยังไงเธอได้ตายตามมันไปอย่างแน่นอน
คุณจะฆ่าเขาทำไมอะ เขาทำอะไรให้คุณ
มันเบี้ยวหนี้ฉัน10 ล้าน เหตุผลแค่นี้ฉันฆ่ามันได้หรือยัง
ไป ปล่อยผมไป
คุณฆ่าเขาได้ แต่คุณจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าคุณปล่อยเขาไป เขาจะได้หาเงินมาใช้หนี้ให้คุณได้ไง
<laughs> โอ้ย คุณศักดาเขามีเงินตั้งเท่าไหร่เขาไม่ต้องการเงินหรอกเว้ย แต่แกไอ้หิรัญแกหยามเกียรติคุณศักดาแกต้องตายเท่านั้นน่ะ <laughs>
ไปจัดการมัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป ไป ไปไป ไป ไป ไม่เอา ไป
ไปเอาตัวมันเข้าไป
ไป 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 ไปด้วยไป ไปได้ไปก่อน
ฉันขอร้องฉันขอร้องฉันขอร้องอย่าทำอะไรเราเลย
ไป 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 ไปไป
ฉันจะบอกให้นะว่าตอนนี้คุณหิรัญมีที่นาอยู่100 ไร่ ถ้าเขาขายที่นาได้ เขาก็จะมีเงินมาใช้หนี้ให้คุณทั้งหมด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ย นี่ เธอบอกว่าไอ้หิรัญมีที่ดิน100 ไร่งั้นเหรอ แล้วที่ที่ว่านั้นมันอยู่ไหน
อยู่ที่ราชบุรีเนี่ย หมู่บ้านทุ่งทอง
เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ในเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นทางรายการของเราก็ฝากไปยังตำรวจของราชบุรีด้วยกันละกันนะครับ ได้ข่าวว่าวงดนตรีทุ่งทองกำลังหาเงินไปใช้หนี้แล้วก็ไถ่ที่นา100 ไร่คืนให้กับชาวบ้านเรื่องนี้เป็นยังไงครับผู้ใหญ่ครับ
คืออย่างนี้ครับที่นา100 ไร่เนี่ย
นี่คือข่าววงทุ่งทอง หาเงินไปใช้หนี้เพื่อไถ่ที่นาคืน แล้วที่นาในข่าว ก็คือที่นาของคุณหิรัญนี่แหละค่ะ
คุณประจักษ์ เคยได้ยินข่าวนี้ไหม
เคยครับ ข่าวนี้ดังมากในราชบุรี แต่ว่าผู้ใหญ่ดินเขาเคยบอกว่าที่นา100 ไร่ที่หมู่บ้านทุ่งทองเนี่ย เป็นของปู่บุญมีนะครับ
ก็ปู่บุญมี เป็นปู่ของคุณหิรัญ พอปู่แกตายแกก็ยกสมบัติทั้งหมดยกที่นาทั้งหมดให้กับคุณหิรัญ
หนีไป สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดมันจริงไหม
จริงสิคะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ใครจะกล้าโกหกอ่ะ
ฉันถามไอ้หิรัญ เท่าที่รู้มาแกเป็นเด็กกำพร้าไม่มีญาติ
ก็คุณหิรัญเขาพลัดพรากจากครอบครัวตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วตอนนี้เขาเพิ่งหากันเจอไงคะคือ
ฉันบอกว่าฉันถามไอ้หิรัญไง ว่ายังไง ตกลงแกมีที่ดิน100 ไร่จริงไหม
จริงครับ
แล้วแกทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่คราวที่ฉันจะฆ่าแกฮะ
ก็คุณศักดาไม่เคยฟังผมเลยนี่ครับ ผมพยายามอธิบายแล้วนะครับ ผมขอยืนยันคำเดิมเลยครับคุณศักดา ผมยังไงก็จะไม่หนีหนี้ ผมมีทั้งที่นา100 ไร่ ผมมีทั้งวงดนตรี1 วง เงิน10 ล้านยังไงผมก็จะหามาใช้หนี้คุณศักดาให้ได้ครับ
ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่บุญทิ้งจะเป็นไงบ้างลุงผู้ใหญ่
พ่อ บุญทิ้งเขาหายไปไหนอ่ะแล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้น นี่พ่อไม่ไว้ใจข้าวแล้วเหรอจ๊ะ ทำไมเวลามีปัญหาอะไรอ่ะ พ่อไม่เคยบอกข้าวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าพ่อไม่ไว้ใจแกนะข้าว แต่บางเรื่องอ่ะมันก็ยากที่จะอธิบาย ที่พ่อยังไม่รู้เลย ว่าจะเริ่มต้นเล่าจากตรงไหนเพื่อให้แกเข้าใจอ่ะ
งั้นพ่อก็เริ่มเล่าจากเหตุการณ์ในวันนี้เลยพ่อ ใครมาก่อกวนในผับ แล้วบุญทิ้งเขาหายไปไหนอ่ะทำไมพ่อกับดอกรักถึงต้องมายืนรอเขาแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับบุญทิ้งใช่ไหมพ่อ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผมทั้งนั้นหรอกครับ
พี่บุญทิ้ง
บุญทิ้ง นายหายไปไหนกับลุงนภามา
เขาสวย ผู้ชายกับผู้หญิง เขาหายไปด้วยกัน2 ต่อ 2ตอนกลางคืน เธอยังจะสงสัยอีกเหรอ ว่าเขาหายไปทำอะไรกันมา ถ้าเธอไม่อายที่จะถาม เกรงใจฉันบ้างนะ ฉันอายที่จะตอบ
นี่ คุณพูดอะไรคุณ
บุญทิ้ง ลุงกำลังช่วยคุณอยู่นะ แต่คุณมีคำตอบอื่นที่ดีกว่านี้ปะล่ะ
ฉันจะฟังคำตอบจากนายบุญทิ้งคนเดียวเท่านั้น ว่าไงบุญทิ้ง ตกลงนายกับลุงนภาหายไปไหนกันมา
ข้าว คือผม ยังพูดความจริงกับคุณตอนนี้ไม่ได้อะ
ฉันมันโง่เอง ฉันคิดว่าถ้าเกิดฉันถามนายตรงๆเนี่ยฉันจะได้คำตอบจากนาย แต่นี่มันก็เหมือนเดิม ฉันไม่เคยได้คำตอบที่ชัดเจนจากนายสักครั้ง
ข้าว
ทิ้งพอแล้วไอ้ข้าวมันกำลังโมโห พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอก
คุณศักดาครับ ที่คุณศักดาปล่อยฮิรันไปเนี่ยเพราะอยากได้ที่นา100 ไร่ของมันใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะตอนนี้บริษัทแม่ของ Natural Queen ต้องการมาสร้างฐานผลิตสินค้าในเมืองไทย ผมก็เลยอยากได้ที่ดินของมันมาสร้างโรงงานนะสิ
แล้วคุณศักดาจะแน่ใจได้ไงครับว่าที่นา100 ไร่ของหมู่บ้านทุ่งทองเนี่ยเป็นของไอ้ฮิรันมันจริงๆครับ
ผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะ แต่ผมเชื่อว่าที่นา100 ไร่ที่หมู่บ้านทุ่งทองเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วมันต้องเป็นของผม ผมฝากคุณมาจากช่วยไปสืบถามกับชาวบ้านให้ผมที ว่าที่นา100 ไร่ที่หมู่บ้านทุ่งทอง เป็นของไอ้หิรัญจริงหรือเปล่า
ได้เลยครับ
นี่ก็หมายความว่าคุณศักดาเข้าใจว่าที่นา100 ไร่เป็นของหิรัญอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับลุงผู้ใหญ่ ผมกับลุงนภาก็เลยต้องโกหกเพื่อเอาตัวรอดมาก่อนครับ
แล้วเราจะทำไงต่อดีครับ มาเฟียคุณศักดา อีกไม่นานเขาต้องสืบรู้แน่ๆครับ ว่าพี่หิรัญคือบุญทิ้งตัวปลอม
วิธีที่จะแก้ปัญหาที่ดีที่สุดตอนนี้ เราต้องพาบุญทิ้งตัวจริงมาแสดงตัวกับทุกคน หิรัญน่ะก็จะได้หลบหนีคุณศักดาได้อย่างปลอดภัย
แล้วพี่บุญทิ้งตัวจริงอยู่ที่ไหนครับ
ถั่วมาแล้วจ้านายจ๋า ซื้อถั่วไหมจ้านายจ๋าถั่วมาแล้วจ้านายจ๋า ซื้อถั่วไหมจ้านายจ๋า
เฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวผมแนะนำอีกครั้งแล้วกันนะครับ นี่คือพรพันธ์คนที่คอยดูแลบุญทิ้งตัวจริงอยู่ครับ
มาก็ดีแล้ว ช่วยพาเราไปหาบุญทิ้งหน่อยสิ เราจะได้พาบุญทิ้งมาที่นี่
มีอย่างพร
บุญทิ้งจำความได้แล้วค่ะคุณนิรันดร์เรากันหนี้ไปแล้วค่ะพรมาหัวบุญทิ้งหนีไปไหนค่ะ
บุญทิ้งมันหนีไป
แมนค่ะ
หนีไปเหรอครับ แล้วเขาจะหนีไปทำไมครับ ในเมื่อความทรงจำเขากลับมาแล้วอ่ะเขาต้องกลับมาที่นี่เพื่อแสดงตัวสิครับ
นี่จำที่ฮิรันบอกพวกเราไม่ได้เหรอดอกรัก ว่าลุงนภาต้องการให้พวกเราหาเงินล้านอ่ะมาใช้หนี้คืนให้หมดก่อน แล้วการที่บุญทิ้งจำความได้ทุกอย่างหายตัวไปแบบนี้ก็แสดงว่ารุ่งนภาน่ะต้องบังคับบุญทิ้งให้หลบไปก่อนไม่ต้องออกมาแสดงตัว
แล้วเราจะทำไงต่อดีครับ บุญทิ้งตัวปลอมก็โดนตามฆ่า บุญทิ้งตัวจริงก็มาหายตัวไปอีกครับ
เอางี้แล้วกันครับทุกคน ผมจะปลอมตัวเป็นบุญทิ้งไปก่อนจนกว่าเราจะตามหาบุญทิ้งตัวจริงเจอ เพราะยังไงเราก็ยังมีบุญทิ้งตัวจริง ที่เป็นเจ้าของที่นา100 ไร่เอาไปยืนยันกับท่านนายกอบต.พร ตอนนี้พรไปเฝ้าตามหาบุญทิ้งเลยเด้อ ไอ้ว่ามันบ่ทันได้หนีไปได้ไกลดอก
ค่ะคุณหิรัญพรสิหาบุญทิ้งให้เจอเลยค่ะ
ไอ้ฝากไงเด้อ
เฮ้ย แก ไอพี่ท็อปโทรมา ทำไมมันมีแต่เรื่องวะ รับเร็ว ฮัลโหลพี่ท็อป
ฮัลโหล น้องรุ่งเมียรักของพี่
พี่ท็อปมีอะไรเปล่าโทรมาดึกดื่นเลยเนาะ
พี่ก็จะโทรมาบอกน้องรุ่งว่าตอนนี้ พี่ย้ายมาอยู่ที่รีสอร์ทดุจเทวาอำเภอปากท่อแล้วนะจ๊ะ
อ่าฮะ โอเค แค่นี้ใช่ปะ งั้นเดี๋ยวฉันไปทำอะไรก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิน้องรุ่งอย่าเพิ่งวางสิจ๊ะ น้องรุ่งรู้ไหม ว่าทำไมพี่ถึงย้ายมาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านทุ่งทอง
พี่ท็อป อย่ามาลีลามากได้ไหม ฉันไม่มีเวลามาคุยกับพี่เยอะนะ มีอะไรจะพูดก็พูดมา
อย่ารีบร้อนไปสิจ๊ะน้องรุ่ง ที่พี่ย้ายมาอยู่เนี่ยก็เพื่อนน้องรุ่งเลยนะ เวลาน้องรุ่งออกมาหาพี่ จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไงจ๊ะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป น้องรุ่งต้องออกมานอนกับพี่ทุกคืน จนกว่าพี่จะได้รับมรดกที่นา100 ไร่ไงจ๊ะ
ฮะ อีพี่ท็อปแกเป็นบ้าอะไรแกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
โอ้ยไม่ได้บ้าหรอกน้องรุ่ง ถ้ารุ่งอยากให้พี่รอ รุ่งก็ต้องแลก รุ่งต้องเป็นเมียพี่ทางพฤตินัย แต่ถ้าเกิดว่ารุ่งไม่มา พี่ก็จะบอกทุกคนว่าพี่คือบุญทิ้งตัวจริง <laughs> ว้าว น้องรุ่งคิดว่าพี่จะรอเฉยๆเหรอ ยังไงคืนนี้ พี่ก็ต้องเผด็จศึกพี่จะทบทั้งต้นทบทั้งดอกเอาให้หนำใจเลยทีเดียวน้องรุ่ง <laughs> ว้าว น้องรุ่ง
โอ๊ย ต้องยอมไปนอนกับมันทุกคืน เพื่อแลกกับการที่มันจะไม่มาเปิดเผยตัวเนี่ยนะ อีบ้า
เฮ้ย แล้วนี่แกไม่ได้รักมันอ่ะแกคงไม่ยอมมันใช่ไหมนางลุง ใช่ไหมนางลุงแค่คิดเนี่ยฉันก็ขนลุกแล้วว่า อี ฉันละสงสารแกจริงเลยนางลุง
ทำไงได้อะ ฉันต้องยอมมันไปก่อน คอยอยู่นะถ้าขายที่นาได้เงินมันฉันจะหลอกเอาเงินมันไม่ให้เหลือเลยสักบาท
ให้มันได้เถอะนะเงินอะ ไม่ใช่ว่าแกต้องมาเสียให้พี่ท็อปฟรีๆอะ
ปากกันนี่นะแพรทำไมมันคนปากเสียอย่างนี้วะ
มาแล้วเหรอจ๊ะน้องลุงเมียรักของพี่ โอ้ยมาแล้ว กลับไปก่อนเลยนะพรุ่งนี้เช้าค่อยมารับ
จ้ะ
ไปจ้ะน้องลุง จะไปจ้ะเร็ว
เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ย ว้าว เฮ้ย โถ่เว้ย ไอ้ขี้เหร่วันนี้มึงตาย
เพชรมีอะไรลูกฮะ
ไอ้โตบอกว่าไอ้ขี้เหร่ไปเช่าห้องอยู่ที่ตลาดพ่อ แล้ววันนี้ลุงก็ไปหามัน เพชรจะไปเอาเลือดหัวมันออก
เพชร ใจเย็น
แต่มันกำลังจะแย่งเมียเพชรนะพ่อ
ฟังพ่อ หนูลุงไม่ใช่ผู้หญิงที่จะไปมีอะไรกับใครง่ายๆถ้าไม่มีผลประโยชน์ ตอนนี้หนูลุงยังไม่มีขี้เหร่นี่ นั่นก็เพราะว่าสองคนนี้เขามีผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าเพชรไปโวยวายตอนนี้ก็เท่ากับว่าไปแหวกหญ้าให้งูตื่นแล้วเราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โถ่เว้ย เราเพชรจะต้องทนให้มันหยามน้ำหนักอีกนานแค่ไหนพ่อ
จนกว่าเราจะรู้ความจริง ว่าหนูลุงกับไอ้ขี้เหร่นี่ มันมีความลับอะไร
นางลุง นางลุงตื่นหรือยังอะ นาง
อ้าว มารับเมียพี่เหรอจ๊ะ เมียจ๋าเพื่อนมารับแล้วจ้า คืนนี้อย่าเลทนะจ๊ะน้องลุงพี่ชอบไม่ชอบรอนาน เดี๋ยวพี่ว่าจะนอนพักผ่อนสักหน่อยเมื่อคืนไม่ค่อยได้พักเลยเพลียเพลีย กลับดีๆจ้ะ บ๊ายบาย
นี่นางลุงแกโดนพี่ท็อปจัดหนักทั้งคืนเลยเหรอ
โอ๊ยหยุดพูดถึงมันได้ไหม เขยกแขยงจะแย่แล้วอะ
เออนางรุ่งวันนี้มันเป็นวันตัดสินว่า MV ของแกกับ MV ของนางข้าวสวยใครจะยอดวิวเยอะกว่ากันไม่ใช่หรอ
เฮ้ยวันนี้เหรอ เฮ้ย ฉันลืมไปได้ไงวะ ดูสิ ยอดวิวฉันเท่าไหร่เลย 500,000
500,000ดูของนางข้าวสวยของนางข้าวสวย
มันจะกี่ยอดวิวกัน
เฮ้ยแค่200,000เองอะ อย่างนี้แกก็ชนะดิ
ของมันแน่อยู่แล้วปะ
รอดที่สุดเลยอะ